สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nui san in Tokyo เย้ สำหรับใครที่ติดตามดูคลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่ยแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่หนุ่ยจะทำออกมานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหนุ่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการเรียนวิถีชีวิตในการเรียนต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่หนุ่ยมาศึกษาต่อระดับปริญญาโทนะซึ่งก็มีทั้งพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆหลายคนมากเลยนะครับที่ถามว่าการเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นตอนนี้ของหนุ่ยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะแบบยากหรือแตกต่างจากการเรียนที่ประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งวันนี้หนุ่ยก็จะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็จะพูดถึงวิชาที่หนุ่ยได้เรียนไปนะครับในครึ่งปีแรกที่ผ่านไปนี้นะครับก็ตอนนี้ผ่านมา 6-7 เดือนแล้วที่หนุ่ยมาอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เรียน ในหลายวิชาไปประมาณหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับมหาวิทยาลัยนะครับในญี่ปุ่นที่หนุ่ยจะอ้างอิงถึงเนี่ยก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่หนุ่ยกำลังเรียนอยู่นะครับก็คือ Tokyo Tech นั่นเองนะ ถ้าหากว่าพูดถึง Tokyo Tech แล้วเนี่ยตอนนี้ มอนี้เขาแบ่งอยู่ออกเป็นทั้งหมด4เทอมย่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าจะพูดถึง1ปีหนุ่ยจะแยกเป็นอย่างนี้ให้ก่อนละกันนะ1ปี เราจะแยกออกเป็น2เทอมก็คือมี เทอมฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูใบไม้ผลินะครับ ตอนเทอมที่หนุ่ยเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะครับแล้วก็เทอม fall ก็จะแบ่งออกเป็นอยู่2ส่วนนะครับก็คือ fall 1กับ fall 2แล้วก็ spring ก็หรือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะเป็นเทอม1กับเทอม2เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยวิธีการเรียกเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น quarter นะครับมันก็มี4 quarter อย่างนี้นะก็คือที่จริงแล้วเขาจะเรียกเป็นแบบว่า S1 นี่คือ Q1 Q2 Q3 Q4 คือของเทอมฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าคนที่มาศึกษาแบบ University Recommendation นะครับคือสมัครผ่านเป็นทุนมงที่เข้ามา กับมหาวิทยาลัยโดยตรงอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เข้ามาขั้นกลางเทอมของคนที่นักศึกษาญี่ปุ่นที่เขาเรียนแบบปกติมานะครับซึ่งการเรียนนะครับสำหรับ Tokyo Tech เนี่ยก็คือ1ปีมี4เทอมใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นประมาณว่า หน่วยคิดว่ามันประมาณเทอมละ2เดือนนะในการเรียน ก็คือ 2 เดือน 2 เดือน 2 เดือนทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นมากนะครับ อาทิตย์ละครั้งหนึ่งแล้วก็ คาบหนึ่งวิชาหนึ่งเนี่ยมันก็จะประมาณ 100 นาทีอ่ะก็จะประมาณเท่าไหร่อ่ะไม่ถึง 2 ชั่วโมงใช่ไหม ซึ่งอันนี้แน่นอนว่ามันแตกต่างจากที่ไทยอยู่แล้วนะที่ไทยเนี่ยตอนเรียนเนี่ยวิชาคาบหนึ่งก็คือ 3 ชั่วโมงใช่ไหมเรียน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยแล้วก็เรียนตลอดทั้งหมด 4 เดือนใช่ไหมใน 1 เทอมอันนี้มันก็จะเป็นข้อแตกต่างแล้วอันนี้เขาเรียนใช้เวลา 2 เดือน แล้วก็คาบละ 2 ชั่วโมง อาจจะ 1 ครั้งต่อ week หรือ 2 ครั้งต่อ week ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่วิชาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทำให้การเรียนในประเทศญี่ปุ่นของหนุ่ยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะผ่านไปเร็วมากนะครับ ว่าแบบเฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บแป๊บ2 เดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องสอบ final แล้วแป๊บแป๊บก็ต้องสอบ final ของอีกวิชาหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ว่าถามว่าการเรียนในพวกเลคเชอร์อะไรต่างๆ ก็ ไม่ถึงกับจริงจังมาก ด้วยความเป็นป.โทด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้จริงจังเท่ากับการเรียนตอนป.ตรีมากขนาดนั้น แต่ว่าจะไป concentrate จะไปเน้นมากๆกับงานวิจัยที่แบบทำในห้องแลบอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ต่อมานะครับเราก็มาดูว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในระยะ 6-7 เดือนเนี่ยก็คือเท่ากับหนุ่ยเรียนอยู่ในช่วง Q3 กับ Q4 จบไปเรียบร้อยนะครับ แล้วตอนนี้เดือนเมษาเนี่ยก็คือเริ่มเป็นของ Q1 Q2 ต่อแล้ว แล้วคราวนี้ Q3 Q4 ถามว่าหนุ่ยเรียนอะไรไปบ้างนะครับ ก็ การเรียนของหนุ่ยนี่ อันนี้ก็คือให้ดูว่า Term Fall 1 หรือว่า Q3 เนี่ย หนุ่ยก็เรียนไปทั้งหมดนี่เลย ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง 7 ตัว 7 วิชานี้มันก็จะมีวิชาที่ยกเว้นไปนะครับ ก็คือ Seminar in Chemical Science and Engineering นะครับ แล้วก็ Research Methodology in Chemical Science and Engineering เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิชาที่เราอยู่ใน lab นะ มันก็เป็นสัมมนา เป็นวิธีการทำวิจัยอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาเราจะเป็นคนให้คะแนนในจุดๆนี้นะครับ แล้วก็วิชาที่เราจะต้องไป take lecture เป็นหลักๆเนี่ย มันก็จะเป็นอีก5วิชาที่เหลือนะครับ อย่างเช่น Basic Japanese 1 Basic Japanese 1 นี่ก็ มันก็จะเป็นพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นนะ ซึ่งอันที่จริงแล้วเราจะเลือกเรียนอะไรก็ได้เนี่ย พวกการลงทะเบียนเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราเลยว่าเราจะลงอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งอาจารย์เขาก็จะเป็นคนที่จะ approve คืออาจารย์ที่ปรึกษาเราจะเป็นคน approve อีกทีหนึ่งว่าโอเคเราสามารถลงตัวนี้ได้ตัวนี้ได้นะครับ แต่การเลือกเนี่ยมาจากเราล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วสมมุติถ้าหากว่าใครที่แบบมี basic ภาษาญี่ปุ่นแน่นๆอะไรอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลง Basic Japanese 1 ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีพวกคอร์สต่างๆที่เขาเป็นแบบ ว่าบังคับไว้ว่าจะต้องลงกี่เครดิตในหมวดของอะไรอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องไปเช็คให้ดีๆนะครับ ซึ่ง อย่างเช่น หนุ่ยเนี่ยจะต้องลงในหมวด humanities อะไรพวกนี้พวกมนุษยศาสตร์อะไรเงี้ย มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 เครดิตมั้งแล้วคราวนี้หนุ่ยก็ต้องลงให้มันครบใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยในมนุษยศาสตร์เนี่ยเขาก็อนุโลมให้ลงพวกภาษาญี่ปุ่นน่ะแทนได้เพราะฉะนั้นหนุ่ยก็เลยต้องมาลงภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นการดีเลยเราก็ได้ฝึกภาษาญี่ปุ่นไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง Basic Japanese 1 เนี่ยมันก็จะเป็นถ้าพูดถึงวิชานะมันก็คือวิชาพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นแบบเริ่ม basic เลยนะครับ ตั้งแต่แบบฮิรากานะคาตาคานะอะไรพวกนี้นะ แล้วก็จะมีพวก vocab พวกคำศัพท์ที่พื้นฐานง่ายๆใช้ในชีวิตประจำวัน พวก grammar เล็กๆ น้อยๆ อะไรเงี้ยครับ เป็น Basic Japanese 1 โอไฮโยโกไซมะ こんにちは こんばんは อะไรพวกนี้ ありがとうございます すみません อะไรพวกประโยคเหล่านี้นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน เราก็จะได้เรียนใน Basic Japanese 1 นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีเครดิต 1 อยู่ 1 เครดิตนะครับ อ้อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีพวกเลเวลใช่ไหม400 500เนี่ย400เนี่ยก็คือแบบ 400 มันก็จะเป็นพื้นฐานใช่ไหมของแบบป.โทอะไรอย่างนี้ 500 มันก็จะเป็นขั้น advance ของป.โทอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีแบบ 600เนี่ยมันก็จะเป็นพวกคอร์สของที่ป.เอกเขาจะเรียนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันก็ลักษณะจะประมาณนั้นนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า Basic Japanese 1 เนี่ย เครดิต 1 ถามว่าได้คะแนนยากไหมไม่ยากเลยนะครับ อันนี้เราก็แค่แบบเข้าเรียนสม่ำเสมอแล้วเราก็เราคอยทำการบ้านส่งอะไรพวกนี้แล้วก็เวลาสอบเนี่ยมันก็ข้อสอบคล้ายๆการบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิชานี้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เก็บคะแนนได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสกอร์มันจะออกมาโชว์เนี่ยมันก็คือแค่ผ่านหรือไม่ผ่านแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะไปดูคะแนนได้นะว่าจริงๆแล้วเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนูจะได้อยู่ราวๆ 90 กว่าคะแนนนะ น่าจะเป็น 92 คะแนนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คราวนี้มาดู Phase Equilibrium Analysis in Chemical Engineering นะครับ ก็คือวิเคราะห์การเปลี่ยนวัฏภาคของสารนะสำหรับใครที่เรียนด้านวิศวะเคมีเนี่ยมันก็จะอยู่พวก น่าจะเป็น Thermodynamic Mass Transfer อะไรพวกเราๆเนี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยเรื่อง Phase Equilibrium เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ไม่ได้ยากมาก แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาเป็นคนสอนเองด้วยนะครับ วิชานี้ก็ถือว่าทำคะแนนได้โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ราวๆแบบ 80 up แน่นอนนะครับ 80 up up แน่นอน 80ถึง90 อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคนทำได้แบบโอเคโอเคนะ ก็เขาก็จะมีอาจารย์เขาก็จะมีพวก แบบฝึกหัดเป็นเหมือนเป็น quiz เนี่ยทุกๆคลาสเลยนะครับที่เราเข้าเนี่ย แล้วก็จะมีระหว่างคาบตลอดเวลา แล้วก็พออาจารย์เขามีคำถามแล้วก็เขาก็จะให้เวลาเราในการตอบเนาะพอตอบเสร็จปุ๊บแล้วอาจารย์เขาก็จะเฉลยว่าเป็นอะไรอย่างไรนะครับเราก็สามารถที่จะจดโน้ต take note อะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับหรือว่าวิชาค่อนข้างจะชิลนะแล้วเราก็มีเวลาทบทวนเนื้อหา ก็ถือว่าไม่ได้ยากหรือก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ วิชานี้ก็ถ้าหากว่าใครได้มาเรียนใน Tokyo Tech ในเรียนใน Chemical Science and Engineering เนี่ยก็แนะนำให้ลงนะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้ความรู้ดี แล้วก็ Advanced Chemical Equipment Design นะครับ วิชานี้มันก็จะเป็นการออกแบบ พวก อุปกรณ์ต่างๆ หรือกระบวนการต่างๆนะครับ ในด้านวิศวกรรมเคมีมันก็จะเป็นพวกวิเคราะห์ว่าการกัดกร่อนของอุปกรณ์อะไรพวกนี้พวก creep rupture อะไรพวกนี้นะ พวก ว่าวัสดุเนี่ยมันจะใช้งานได้นานเท่าไหร่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ การทนความดันภายในภายนอก เหมือนแค่ก็เป็นวิชาคล้ายๆวิชาดีไซน์ที่เราเรียนตอนป.ตรีนะครับสำหรับวิศวะเคมี ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีเหมือนเดิมก็จะเป็น quiz แต่ว่าวิชานี้รู้สึกจะไม่มีสอบนะครับ ไม่มีสอบ แล้วก็ ทำคะแนนได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีแต่ quiz แล้วก็การบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้หนุ่ยก็จะทำได้ 90 กว่าๆคะแนนเลย สำหรับในส่วน Advanced Supercritical Fluid Process นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับด้านที่หนุ่ยทำวิจัยอยู่นะ ก็เรียนกับอาจารย์ที่ปรึกษาอีกแล้วนะครับ ไอ้วิชานี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะ Advanced นิดนึงนะครับ บางอันเนี่ยเราก็ไม่เคยเรียนในศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเคมีมาก่อน คือมันจะลง detail ในด้าน Supercritical Fluid อะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยแบบว่าไม่เคยลงลึกด้านนี้มาก่อนก็อาจจะงงๆนะครับ แต่ว่าพอได้เรียนไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะ โดยหลักโดยรวมแล้วมันก็ใช้ศาสตร์ความรู้ทางด้านพวกเทอร์โมไดนามิกแล้วก็Mass Transfer อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้คะแนนก็จะอยู่ราวๆ 80 up up ถึง 90 บวกบวกอะไรนี้เลยนะครับ ส่วน Master Critical Thinking นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นสอนนะครับ อันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ เพราะมันเป็น detail ที่เราแบบ critical thinking จริงๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่เราต้องวิเคราะห์นะ อันไหนเป็นว่าบริบทของคำ เช่นเขาจะให้ประโยคมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า อันนี้มันเป็น ตรรกะ เป็นบอกได้ว่าเป็นจริงเป็นเท็จ หรือว่าเป็นประโยคกำกวม หรือไม่สามารถที่จะบอกเป็นตรรกะได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ Critical Thinking อ่ะ ซึ่ง หลายๆคนก็ทำคะแนนได้ดี บางคนก็อาจจะทำคะแนนได้ไม่ดีก็มีนะครับ มี range ตั้งแต่แบบ 60 จนถึงแบบ 90 กว่าเลยก็มีนะ จากที่หนุ่ยเคยไปคุยมานะ แต่สำหรับที่หนุ่ยทำได้นะ อันนี้เสียดายมากนะครับ ได้เพียงแค่ 79 คะแนนเท่านั้นครับ ก็คิดว่าถ้าหากว่ามีเวลาทบทวนมากๆ หรือว่าแบบเข้าเรียนได้ไม่ขาด คือหนุ่ยขาดเรียนวิชาเนี้ยไปครั้งหนึ่ง เพราะว่า ตอนนั้นต้องกลับไปรับปริญญาที่ไทย ก็เลยต้องขาดเรียนวิชานี้ไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยน่าจะหายคะแนนตรงนั้นไปด้วยนะ คะแนนเข้าเรียนค่อนข้างสำคัญนะครับในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วก็ ทุกคนก็ต้องพยายามเข้าเรียนบ่อยๆนะครับ ให้ครบทุกครั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีพวกอย่าง Master Critical Thinking เนี้ยเขาก็จะไม่ได้ไปสอบแบบ paper ในห้องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าบางทีเขาก็จะสุ่ม quiz ในห้องบ้างนะ แต่ว่าแบบพอสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบให้ตอบใน Google Form เนี่ยเป็นข้อสอบ ซึ่งอันเนี้ยมันก็แล้วแต่ใครแล้วแต่คนนะครับว่าเราจะไปทำกับเพื่อนๆไหมหรือว่าเราจะทำเองของเราเองนะครับ อย่างเพื่อนหนุ่ยก็ทำกับเพื่อนๆหลายคนใช่ไหมอย่างตัวหนุ่ยเองหนุ่ยก็แบบเราด้วยความมั่นใจมากว่าเอ้ยเราน่าจะทำได้นะ critical thinking เราตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเราก็ทำทำไปอะไรเงี้ยผลสุดท้ายออกมาแบบเหลืออีก1คะแนนก็จะ80แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ชิลๆนะไม่ซีเรียสมาก คราวนี้พอผ่านเทอมนั้นไปนะโอ้ลืมพูดถึงวิชาอีก 2 วิชานะครับ Seminar in Chemical Science and กับ Research Methodology เนี่ย2วิชานี้มันก็จะเป็นพวก มันก็จะมีพวก monthly meeting อะไรต่างๆใน lab อยู่แล้วนะครับ หรือว่า weekly meeting อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบไป present ไปพูดให้อาจารย์ฟังนะครับ อาจารย์ก็จะคอมเมนต์ต่างๆ นานามานะ แล้วก็ research methodology อันนี้มันก็จะเป็นแบบอาจารย์น่าจะดูภาพรวมอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าอันนี้ก็แล้วแต่อาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ บางอาจารย์ที่หนุ่ยเคยได้ยินมานะ อันนี้หนุ่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้วิธีการวัดอย่างไรนะ สกอร์มันก็อาจจะแบบเต็มร้อยเต็มร้อยเลยก็ได้นะบางที แต่ว่าสำหรับอาจารย์ที่หนุ่ยอยู่ในแลบของท่านอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความเป็นจริงนะครับ แต่ว่าคะแนนก็จะไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ มันก็จะแบบ 80 up 90 up อะไรอย่างนี้เลยแบบเกือบร้อยเลยก็มีนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ แต่ว่าก็พยายามทำอย่างเต็มที่เต็มสุดความสามารถเราที่สุดนะ ถึงแม้เราจะได้คอมเมนต์อะไรต่างๆ มากมาย มันอาจจะแบบค่อนข้างจะกดดันนะ แต่ว่าเราก็ทำให้เต็มที่และดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะครับ ก็อย่าไปเครียดมากนะครับ แต่ก็พยายาม concentrate แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เราทำให้มากนะครับ ครับสำหรับเทอม Fall 2 หรือ Q4 เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเทอมแรกนะ คือหมายถึงความหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เรา วิชาเรียนลดลงมาเหลือ 5 วิชานะ แล้วก็หน่วยเครดิตเนี่ยได้ประมาณ 4 5 6 7 7 เครดิตนะครับ ได้ 7 หน่วยนะ โอเคสำหรับเทอมนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน Basic Japanese 2 นะ วิชา Basic Japanese 2 นี่ก็ ค่อนข้างที่จะ advance ขึ้นมากว่า Basic Japanese 1 แน่ๆ แต่ว่าก็ยังเป็นพื้นฐานอยู่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเขาจะเน้นพวก grammar มากขึ้นเรื่องการผัน verb อะไรต่างๆนะครับ เช่นแบบ verb ที่เป็น ます นะ verb ที่เป็น ます form เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ た form หรือว่า เอา た form อ่ะ た た หรือว่า て form อะไรพวกนี้มีหลายอย่างนะ มีมากกว่านี้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ dictionary form อะไรพวกนี้ ก็ แล้วก็พวกคำเชื่อมอะไรต่างๆ ก็จะมีมากขึ้น คำศัพท์ได้รู้เยอะมากขึ้นนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยก็มีความเข้มข้นมากกว่า Basic Japanese 1 ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ถึงกับยากมากนะครับ ก็สามารถที่จะเอาพวกสิ่งเหล่านี้ที่เราเรียนไปเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ อันนี้สกอร์เนี่ยหน่วยว่า ทำได้เยอะมากรอบนี้ได้ 98 แต้มนะครับ แล้วก็สำหรับ วิชาต่อมาก็คือ Transport Phenomena and Operation นะครับ วิชานี้ก็ค่อนข้างที่จะโหดหินมากๆนะครับ หลังจากที่คนเรียนไปในคลาสแรกคลาสที่ 2 ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเหลืออยู่ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่ง วิชานี้เนี่ยมันก็จะเป็น ก็อย่างว่านะ Fluid Heat Mass นะครับ หลายๆคนที่เรียนวิศวะเคมีก็คงจะเคย คุ้นชินกับวิชาเหล่านี้ดีนะครับ Fluid Heat Mass เนี่ยสามวิชาเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ ต้องอยู่รอบด้านกับวิศวะเคมีอยู่แล้ว แต่ Transport Phenomena and Operation ที่อาจารย์เขาสอนก็ ค่อนข้างที่เป็น math แบบลึกซึ้งมากนะครับ แล้วก็ บางทีเราก็ไม่เข้าใจก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็ วิชานี้เนี่ย ตอนสอบก็ปิดตำราหมดนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายสมการที่ เราไม่อาจจะจำได้ทั้งหมดจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายากจริงๆนะครับสำหรับส่วนตัวหนุ่ยนะ แต่บางคนอาจจะไม่ยากก็ได้ อันนี้หนุ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยไปสืบมาแล้วมันก็มีคนตกอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าของหนุ่ยก็ผ่านมาได้นะครับ แต่ผ่านได้แบบไม่คะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย range คะแนนเนี่ยหนุ่ยคาดว่ามันน่าจะอยู่แบบ เราๆต่ำๆนะ60บวกๆอะไรเงี้ยนะ ส่วนตัวหนุ่ยก็ได้ประมาณนี้แหละ รู้สึกจะไม่ถึง70นะครับ วิชานี้ก็ประมาณ60กว่าๆเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ วิชา Advanced Reaction and Separation Process นะครับ ก็จะเป็นด้านถ้าหากว่าใคร เรียน Reaction Engineering นะครับ แล้วก็พวก Separation ก็พวก ใช้ mass transfer อะไรพวกนี้นะ ใช้ phase equilibrium ก็ยังใช้ได้นะครับ พวก thermodynamic อะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็ วิชา จะว่ายากก็ยาก จะไม่ยากก็ไม่ยาก เพราะว่าถ้ามีพื้นฐานเนี่ย มันเอามาประยุกต์ได้ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเข้าใจได้ ซึ่งวิชาเนี้ยเขาก็จะวัดผลด้วยการสอบ final นะครับ ก็จะมี quiz ระหว่างคาบนั่นแหละ แต่ว่าแบบก็เหมือนเป็นแบบฝึกหัดมากกว่านะ แล้วก็มีการสอบ final ซึ่งสอบข้อสอบ final เนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดที่อาจารย์เคยให้ทำนะครับ แล้วก็ ถ้าสำหรับหนุ่ยเนี่ย หนุ่ยค่อนข้างชอบวิชานี้แล้วก็ทำได้ดีนะครับ ก็ได้มากดไป 98 คะแนนนะครับสำหรับการสอบครั้งนั้น ก็นับว่าเป็นคะแนนที่พอใจนะ แล้ว ก็ตามคาด เพราะว่าเราสามารถทำข้อสอบได้ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็วิชา Sustainable Engineering Technology นะครับ วิชานี้ก็ค่อนข้างดีนะ เป็นวิชา แต่ว่ามันเป็นวิชาบังคับนะสำหรับใครที่เข้ามาเรียน IGPA อะไรพวกนี้ ในหมวดด้านไม่แน่ใจว่าเป็นด้านอะไรบ้างนะ ด้านเครื่องกลมั้งหรือว่าด้านที่หนุ่ยเรียนก็คือ SSMCT นะครับ ด้าน Chemical and Material Engineering อะไรพวกนี้ก็จะต้องลงวิชานี้นะครับ ซึ่งวิชานี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบการสัมมนาเขาก็จะเรียน เนี่ยรู้สึกจะจริงๆมีอยู่แค่ 3 ครั้งเองนะ แต่เรียนยาวเลยอ่ะแบบ3 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีวิทยากรจากภายนอกเป็นด็อกเตอร์ต่างๆ จากพวกบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมาบรรยายให้ฟังนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็คือเข้าไปฟังแล้วก็เข้าไปตอบคำถาม quiz ท้ายคาบอะไรเงี้ย แล้วก็ ตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีหลังจากจบการเรียนเลคเชอร์แล้วเนี่ยหรือสัมมนาต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีงานกลุ่มนะครับ ซึ่งเขาก็จะจัดกลุ่มให้เรานะจากแบบประเทศต่างๆเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็คอยคิดว่าเราจะ คิด นวัตกรรมหรือว่างานทางด้านวิศวกรรมอ่ะเพื่อสิ่งแวดล้อมหรือเพื่อวิศวกรรมที่ยั่งยืนอะไรเงี้ยอย่างไรบ้างก็จะเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็ไปเสนอตอนท้ายนะครับ ซึ่งปกติตอนท้ายเนี่ยก็คืออาจจะต้องไปชมโรงงานแล้วก็ไปนำเสนอผลงานที่โรงแรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากปีนี้มีเรื่องเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสเข้ามานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องทำอยู่ที่มหาวิทยาลัยแต่เป็นอีกวิทยาเขตหนึ่งนะครับการสัมมนาก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งอันนี้หน่วยก็ได้คะแนนมาประมาณรู้สึก90กว่าคะแนน92หรือ93คะแนนนี่แหละนะครับ90บวกๆแล้วกันเนาะอันนี้ก็หลายคนก็ได้90บวกๆกันมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้ลงนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ลงคอร์ส ด้าน Sustainable อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะแล้วก็วิชาสุดท้ายของเทอมที่แล้วก็คือ Introduction to Academic Writing นะครับ อันนี้เป็นวิชาใน lab นะ เป็นวิชาใน lab เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์ที่ปรึกษาเราในการให้คะแนนนะครับ จากการประเมินผลงานของเราตลอดทั้งเทอมอะไรอย่างนี้อันนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆ80-90 บวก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 ไปเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะคะแนนดีนะ แล้วก็อันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ 2 เทอมที่หนุ่ยเรียนไปนะครับ ก็คิดว่าเรียนไปได้กว่าครึ่งแล้วนะครับ กว่าครึ่งแล้วสำหรับการเรียนปริญญาโทนะ แล้วก็คิดว่าอีก 2 เทอมสำหรับปีนี้ปีแรกของหนุ่ยเนี่ยเหลืออีก 2 เทอมย่อยๆ ใช่ไหมก็คือ Spring 1 กับ Spring 2 เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเก็บได้แบบเกือบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแต่ละเทอมหลังๆเนี่ยอีกแบบแค่ยิบย่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ปีต่อไปก็จะได้เน้นในด้านของการทำงานวิจัยอย่างเต็มที่นะครับ ก็จะทำแลบทำอะไรต่างๆนะครับ ส่วนช่วงเดือนนี้นะเดือนเมษายนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปที่มหาวิทยาลัยได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีการทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ที่หออยู่ที่ห้องแบบตอนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็การทำงานอยู่ที่ห้องก็ต้องทำพวก literature review นะ แล้วก็อาจจะมีการพบปะกับอาจารย์ผ่านพวกแอปพลิเคชัน Zoom อะไรเงี้ย เหมือนกับที่ในมหาวิทยาลัยในไทยก็ประสบกันอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเรียนปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่ Tokyo Tech หรือว่าที่มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นก็สามารถที่จะแบบคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนะ แล้วก็ถ้าอยากให้หนุ่ยทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้เลยนะครับ โอเค ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้ชมกันครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย